พุทธลักษณ์ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี และนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และที่สำคัญคือเพื่อก้าวเข้าสู่ปีที่ 129 ของจังหวัดอุดรธานีไปด้วยกัน เมื่อครั้งพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ตัดสินพระทัยที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองอุดรธานีขึ้นมานั้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะชัยภูมิที่ตั้งที่เหมาะสม จวบจนถึงปัจจุบัน ผมขอยืนยันกับทุกท่านว่าทำเลที่ตั้งของจังหวัดอุดรธานีของเรานั้น เป็นจุดที่ตั้งอันล้ำค่าของยุคสมัยทุกยุคสมัย ด้วยการเป็นศูนย์กลางของอนุภาคลุ่มน้ำโขง ผมมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนาจังหวัดอุดรธานีของเราให้ทัดเทียมและเชื่อมโยงกับนานาประเทศ ดังนั้น กีฬาจึงเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมร่วม ที่ผูกพันอยู่กับผู้คนของลุ่มแม่น้ำโขง อันประกอบไปด้วย ไทย พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม และจีน กีฬาลุ่มน้ำโขงเกมที่จัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรก จึงเป็นทั้งความตั้งใจและความท้าทาย ในการสร้างโอกาสและมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยอุตสาหกรรมกีฬา โดยการยกระดับพัฒนากีฬาพื้นถิ่น และระดับกีฬาสากลสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งจะนำมาสู่การพัฒนาคน และพัฒนาเมืองสู่การเป็นเมืองกีฬา หรือ Sport City ที่อุดรธานีของเราได้รับ Sport City ไม่ใช่แต่เพียงในมิติของกีฬาเท่านั้น บทพิสูจน์ความร่วมมือร่วมใจของทุก
เชิญท่านรับธง
นี่เป็นอีกหนึ่งความ
ครับ และส่งมอบธงให้กับท่านวันชัยจันทรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประธานในพิธีครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะ นี่คือการประกาศความพร้อมนะคะในพิธีเปิดกีฬาลุ่มน้ำโขงเกมค่ะอุดรธานี ศักยภาพของความเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วก็เตรียมความพร้อมด้านต่างๆค่ะและลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะได้นำธงพิธีเปิดกีฬาลุ่มน้ำโขงเกมขึ้นมาบนแท่นพิธีด้านบนค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญครับ
พร้อมนะคะ ท่านประธานในพิธี จะได้นำธงขึ้นไปวางบนแท่นพิธีขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานค่ะขอบพระคุณค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณ ตัวแทนนักกีฬาเพื่อที่จะ
ปักธงพร้อมกัน
ปักธงพร้อมกันค่ะ
ครับ รอยืนให้ครบทุกท่านก่อนนะครับ
พร้อมนะคะพร้อมนะคะตัวแทนนักกีฬาถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ ทุกท่านค่ะปรบมือแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ10 กีฬานะคะ10 ประเภทกีฬาที่จะจัดการแข่งขันในจังหวัดอุดรธานีระหว่างวันที่ 18 มกราคมถึงวันที่ 28 มกราคมค่ะในพิธีเปิดกีฬาลุ่มน้ำโขงเกมค่ะ
ครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมเชียร์
ต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมอบของนี่คือการมอบของที่ระลึกนะคะจากท่านประธานในพิธีค่ะ
ครับ คุณทองโบราณซึ่งเป็นมาสคอตเองนะครับก็แต่งตัวด้วย
ค่ะ
นครอุดรธานี คณะผู้บริหารของเทศบาลนครอุดรธานี ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ท่านรองผอ.รมน.จังหวัดอุดรธานี ท่านอัยการจังหวัดนะครับท่านผู้บัญชาการผู้บังคับการกองบิน 23 นะครับ ท่านผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้แทนทางภาคเอกชน และพี่น้อง ชาวจังหวัดอุดรธานีที่รักทุกท่านครับ ครับวันนี้ ท่านผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีได้มอบหมายให้ผมได้มาเป็นประธานในการ เปิดงานเฉลิมฉลองเมืองอุดรธานี 129 ปี แล้วก็พิธีเปิดกีฬาลุ่มน้ำโขงเกมในวันนี้ครับ วันนี้เป็นวัน มงคลของจังหวัดอุดรธานีนะครับ เมื่อเช้านี้เราได้มีพิธีในการประกอบพิธีเฉลิมฉลองเมือง ปีที่ 129 ของอุดรธานีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มีการเผยแพร่ไปทั่วโลก โดยเฉพาะยิ่งๆพี่น้องชาวอุดรธานีของเรานั้นมีความตั้งใจ ที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงสายๆนะครับ แล้วใน เมื่อสักครู่นี้ที่ท่าน นายกเทศมนตรีนครได้กล่าวถึงกิจกรรมของการจัดงานในวันนี้ ซึ่งเป็นการ มีความตั้งใจที่จะจัดงานในวันนี้ที่ บริเวณพิพิธภัณฑ์ของอุดรธานีของเรา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสวยงาม นะครับ 128 ปีแล้วนะครับที่อุดรธานีของเราได้ตั้งขึ้นมา วันนี้เป็นวันสำคัญที่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของการ สร้างเมืองอุดรธานี แล้วปีนี้นะครับก็จะเป็นปีที่เราจะได้ต้องมีการพัฒนาเมืองอุดรธานีของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตข้างหน้า นะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมในวันนี้ก็ถือได้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมนะครับงานทางด้านเรื่องของการท่องเที่ยว ของจังหวัดอุดรธานีของเรา สิ่งที่อุดรธานีของเรานั้น เป็นจังหวัดที่ได้รับความนิยม จากทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ก็เนื่องด้วยความเป็นอุดรธานีของเรา ที่มีสถานที่สวยงามในการที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ อุดรธานีของเราก็จะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมในระดับของนานาชาติ และในระดับชาติ เรื่องแรกก็คือ การจัดงานพืชสวนโลกนะครับในปี 2569 นะครับ ก็เหลือจะขั้นตอนเดียวก็คือการไปนำเสนอที่ประเทศดูไบเท่านั้นเองนะครับ ก็จะจบขั้นตอนเราก็จะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการพืชสวนโลกนะครับในปี 2569 ที่หนองแดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนงานทางด้านการท่องเที่ยว เรื่องของการค้านะครับ การลงทุนต่างๆ เกิดขึ้นอีกมากมาย นะครับ นี่ก็เป็นงานระดับนานาชาติที่เราได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดในปี 2569 อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ งานทางด้านการกีฬา นะครับ ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานี้จังหวัดอุดรธานีของเราได้ขับเคลื่อนการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน Thailand Tour de France นะครับในปี 2566 67 และ 68 นะครับ แล้วก็ เป็นที่น่าดีใจครับว่าเรานั้นมีโอกาสสูงครับในการที่จะได้รับการประกาศให้เป็นจังหวัดที่ได้รับการจัดการแข่งขัน ใน Tour de France ใน Thailand Tour de France ซึ่งเป็นกีฬาระดับนานาชาตินะครับใน 3 ปีในปี 66 67 และ 68 นะครับ ซึ่งก็จะมีนักปั่นจากต่างประเทศ และนักปั่นภายในประเทศครับมาทำการแข่งขันในประเทศในจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ 3 ปีนะครับ ปี 66 67 และ 68 นะครับ ซึ่งในปี 69 เราก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานกีฬาพืชสวนโลกนะครับ แล้วในปี 2570 นะครับ เราจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีของเรา นี่ท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้ อุดรธานีของเราก็จะเป็นจังหวัดที่จะมีการจัดงานในระดับนานาชาติ และในระดับชาติในพื้นที่อุดรธานีของเรานะครับ นอกจาก ที่ผมได้เรียนท่านไปแล้ว ในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะมีการตัดถนน นะครับ จากเส้นทางของอุดรธานีไปที่จังหวัดบึงกาฬ ระยะทางไม่เกิน 150 กิโลเมตร เพื่อไปเชื่อมกับสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 5 ของจังหวัดบึงกาฬซึ่งเริ่มก่อสร้างแล้วครับ อีก 3 ปีสะพานแห่งนี้จะแล้วเสร็จ แล้วเส้นทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางมอเตอร์เวย์เส้นทางตรง จากอุดรธานีไปยังบึงกาฬ นะครับ ข้ามไปที่ประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามนะครับ อีกหนึ่งโครงการที่สำคัญก็คือทางด้านการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นั่นก็คือณขณะนี้ประเทศลาวนะครับได้เปิด เส้นทางการเดินรถไฟคุนหมิงเวียงจันทร์เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมของปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ คาดการไว้ครับว่าจะมีนักท่องเที่ยว มาที่เวียงจันทร์นะครับ ประมาณปีละไม่ต่ำกว่า 6 ล้านคน ซึ่งใน 6 ล้านคนนี่แหละครับ เราก็มีความมั่นใจว่า นักท่องเที่ยวจะเดินทางข้ามมาที่จังหวัดอุดรธานีของเรา แล้วก็ไปท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆในประเทศไทย นะครับ นี่ก็คือโอกาสของอุดรธานีครับที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ สิ่งที่อุดรจะได้รับนั่นก็คือนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาอุดรธานีของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่จะมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Thailand Tour de France เรื่องของพืชสวนโลก เรื่องของกิจกรรมด้านการกีฬาแห่งชาติ รวมถึงการท่องเที่ยวประจำปีที่เราได้มีสิ่งดึงดูดเที่ยวในแต่ละสถานที่ของเรา สิ่งที่ เรื่องที่สองที่ท่านนายกได้พูดถึงก็คือเรื่องของการกีฬา อุดรธานีของเรานั้นได้เป็น จังหวัดที่ทาง กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับได้ประกาศให้เป็น Sport City เป็นจังหวัดที่มีการจัดการเรื่องด้านกีฬาที่นะครับได้รับการประกาศให้เป็นเมือง Sport City ก่อนที่จะได้ประกาศนั้นเนี่ยทางกระทรวงได้พิจารณาในหลายๆด้าน เรื่องสนามกีฬา เรื่องนักกีฬา เรื่องสถานความพร้อม รวมถึงการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในจังหวัด นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าคนอุดรธานีของเรานั้นได้ให้ความสำคัญกับการด้านจากการแข่งขันกีฬา ที่ผ่านมา อุดรธานีของเราได้สามารถได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติหลายรายการนะครับ ล่าสุดก็คือการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า 21 ปีที่เราได้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งเทศบาลนครเป็นเจ้าภาพหรือเป็นแม่งานในการจัดการแข่งขัน การจัดการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีนานาชาติ การแข่งขันในระดับจักรยานนะครับ หรือการจัดตะกร้อคิงคัพที่เราได้เป็นเจ้าภาพในระดับชาติ นี่ก็คือสิ่งที่อุดรธานีของเราเป็นนะครับจังหวัด Sport City ในปีนี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี และในฐานะนายกสมาคมกีฬาอุดรธานีนะครับได้ไปยื่นข้อเสนอกับทางกระทรวง การกีฬาและท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ มาจากกีฬาลุ่มน้ำโขง แล้วก็เป็นที่น่าดีใจว่าปีนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นปีแรก เราก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะครับ จากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ได้จัดสรรงบประมาณมาให้กับเทศบาลนครอุดรธานีของเรานะครับ เมื่อสักครู่ที่ท่านนายกเทศมนตรีนครธานีได้พูดถึงว่าเรานะครับได้รับงบประมาณมาจากการแข่งขัน ซึ่งปีนี้จะเป็นปีเริ่มต้นโดยจัดภายในระดับประเทศในประเทศซะก่อน แล้วเราก็มีโอกาสในการที่จะพัฒนาไปสู่กีฬาในระดับนานาชาติใน ละแวกลุ่มแม่น้ำโขงของเรานะครับ ก็จะเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งครับที่จะได้ช่วยการกระตุ้นนะครับในเรื่องของการพัฒนาทางด้านการกีฬา เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ เรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยว รวมถึงการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนของอุดรธานีของเรานะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเรียนกับทุกท่านครับว่านี่คือโอกาสของอุดรธานีของเราในการที่จะมีการนะครับพัฒนาในทุกๆมิติ ที่เราได้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีของเรามาเป็นปีที่ 129 แล้วนะครับกับผมในนามของจังหวัดอุดรธานีครับ พร้อมกับทางท่านหัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่า เราจะพัฒนา งานของอุดรธานีของเราในทุกๆด้าน สำหรับงานด้านกีฬานั้น นอกจากการที่เราได้รับการประกาศให้เป็นจังหวัด sport city แล้ว เรามีความมุ่งมั่นที่จะทำให้อุดรธานีของเรานั้นได้มีการพัฒนาทางด้านการกีฬาให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับนักกีฬาเด็กเยาวชนของเราได้มีความสนใจทางด้านการกีฬานะครับแล้วก็สามารถที่จะไปทำการแข่งขันกีฬาในทุกๆด้านนะครับที่เป็นกีฬาสากล ของประเทศและก็ในระดับนานาชาติต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดนะครับงานเฉลิมฉลองเมืองอุดรธานี
เดี๋ยวพิธีกรจะให้สัญญาณนะคะท่านประธานทั้งสองท่านนะคะเพื่อที่จะร่วมกันประกอบพิธีเปิดค่ะ
นับ ครับผมเราจะมานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ
พร้อมนะคะ
นับ
5
5 4 3
4 3 2 1
2 1 ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับความงดงามในพิธีเปิดของเราค่ะพร้อมกับการชมพลุตระการตา ในเฉลิมฉลองเมืองอุดรธานี 129 ปีและพิธีเปิดกีฬาลุ่มน้ำโขงเกมค่ะ
ยิ่งใหญ่ตระการตา สวยงามมากๆครับ
ผู้แห่งแสงสว่างนะคะบนท้องฟ้าเหนือพิพิธภัณฑ์อุดรธานีของเราค่ะ ช่วงนี้ทุกท่านนะคะก็จะได้ร่วมเก็บภาพไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพ
เรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบนเวทีนะครับ เรียนเชิญช่างภาพและสื่อมวลชนครับ
ช่างภาพเก็บภาพได้เลยค่ะนี่คือความสามัคคีในจังหวัดอุดรธานีของเราค่ะประธานในพิธีนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในส่วนของเทศบาลนครอุดรธานีเช่นกันนะคะ
ครับผม
และก็รวมไปถึงนะคะท่านผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทย ส่วนราชการทุกภาคส่วนที่ร่วมอยู่บนเวทีค่ะ
ครับ นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของงานเฉลิมฉลองเมืองอุดรธานี 129 ปีครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
พร้อมกับ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณครับ เราจะร่วมชมความสวยงามของพลุเฉลิมฉลอง 109 ปีเมืองอุดรธานี อย่างงดงามตระการตานะครับ
สวยงามมากๆเหนือน่านท้องฟ้าอุดรธานีของเรา เหนือบริเวณพิพิธภัณฑ์อุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอุดรธานีของเราค่ะ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านผ่านทางการถ่ายทอดสดนะครับ ทางออนไลน์ Facebook Page ของเทศบาลนครอุดรธานี และช่อง YouTube ของเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ ก็จะได้ร่วมชมความงดงามของการเฉลิมฉลองเมืองอุดรธานี 129 ปี พร้อมกับการเปิดกีฬาลุ่มน้ำโขงเกมไปพร้อมๆกันครับ
สวยงามมากค่ะ ผมเชื่อว่าหลายท่านนี่แบบหยิบโทรศัพท์
กรุงลงกา โอ้ยไม่เก่งภาษาเจรจาให้ไพเราะเท่าไรนัก
ขอให้สองนักศิษย์ออกติดตาม อยู่ข้างหลังเราจะรักเจ้าโฉมงามข้ามไปธานี จงเร่งรีบแปลงกายีอย่าได้ช้า
มารีดกุมพันน้อมรับพระบัญชา จึงประนมกรทั้งซ้ายขวา ขึ้นเนื้อเกต สำรวมใจ รายพระเวทอันศักดา นิมิตกายาเป็นกว้างทองไป ทั่วตัว ปีผาดก็บรรเลงเพลงรัวขึ้นทันที
มองประหลาดอยู่ อาจจะเป็นอุบายเขาเราศัตรูจำแรงมา ขอสมเด็จพระจักราทรงพินิจให้จงดี
ชมพระควดีสีดา ฟังพระลักษณ์ทูลท่านทัก ในพระทัยให้คุณของ แสนเครื่องขัดสะบัดพัก แล้วหันมา ทูลพระหริรักษ์เชิงขอร้อง ว่ากวางทองเปรียบประดุจชีวีของสีดานั้นมิได้สุวรรณมฤคา ดังประสงค์ สีดาขอกราบทูลลาพระองค์ปลงชีวีนางเยาวมิตรก็ซบพระพักลง ทรงโศกา แทบตักพระจักราผู้สามี